ขายออนไลน์ไม่เอาหน้าออกกล้องได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับเพียงแต่ว่าคุณจะขายสินค้าได้ในราคาแค่หลักสิบและหลักร้อยนะครับคือถ้าสินค้าราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยคุณจำเป็นต้องเอาหน้าออกกล้องเพราะว่าอะไรคือถ้าสินค้าราคาหลักสิบหลักร้อยเนี่ยแม้ว่าจะเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าไม่ตรงปกบ้างอะไรประมาณเนี้ยคุณก็ไม่ค่อยซีเรียสใช่ไหมครับแต่ถ้าสินค้าหลักพันหลักหมื่นเนี่ยคุณจำเป็นต้องเอาหน้าออกกล้องเพราะว่าอะไรความน่าเชื่อถือเป็นอะไรที่โคตรสำคัญในยุคนี้นะครับคือถ้าคุณได้สินค้าไม่ตรงปกนะครับคุณยังรู้ว่าจะต้องไปตามสินค้ากับใครเจ้าของสินค้าหน้าตาเป็นแบบไหนบ้านอยู่ที่ไหนนะครับตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนอาชีพใช่ไหมครับก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนน่ะนักเรียนต้องโอนเงินมาจองก่อนนะครับหลักพันถึงหลักหมื่นถึงจะมาเรียนได้นะครับคุณคิดว่าถ้าไม่เอาหน้าออกกล้องเนี่ยจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามันไม่มีใครกล้าโอนเงินมานะครับหลักพันหลักหมื่นเนี่ยแต่อันนี้คือคีย์หลักคีย์แพงเลยนะครับถ้าคุณอยากขายสินค้าได้ในราคาแพงๆคุณต้องเอาหน้าออกกล้องให้เขารู้จักคุณให้เขารักคุณและให้เขาเชื่อคุณเพื่อที่จะได้ซื้อของจากคุณไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้หรือเป็นคอร์สเรียนนะครับหน้าออกกล้องสำคัญครับตลอดสิบปีที่ผมทำธุรกิจมานะครับลูกค้าผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากออนไลน์นะครับผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า หนึ่งแสน คนนักธุรกิจท่านไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงปรึกษาผมได้นะครับผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์